สวัสดีครับ วันนี้ผมครูเนจาก ดับเบิลยู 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 Sanamchai .com นะครับ จะมาแนะนำการเปลี่ยนรูป ที่อยู่ในหน้า Login นะครับของเว็บไซต์ ตอนตอนที่เราเข้าเข้าเชื่อมต่อเข้ากับ Wi-Fi นะครับ ก็จะมีหน้า Login ก็จะเป็นการเปลี่ยน รูปภาพนะครับ Hotspot นะครับ ก็จะมีหน้าต่าง ตอน Login นะครับ ในส่วนของด้านบนที่เป็นหัวก็ดี หรือว่าอาจจะมีภาพที่ประกอบด้านล่างก็ดีนะครับ วิธีการนะครับก็ เราต่อเราเราอยู่ใน วงแลนเดียวกับ Mikrotik นะครับเราก็ Login นะครับ Login เข้าไปก่อนเชื่อมต่อเข้ากับวงแลนเดียวกับ Mikrotik แล้วนะครับ เราก็ไปเปิดโปรแกรม Winbox นะครับ ผมผมลองใช้ตัว ล่าสุดนะครับ อลอง Connect ดูได้ไหม อ่าเรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อเรา เชื่อมต่อเสร็จเราก็ไปที่ไฟล์ นะไฟล์แล้วก็ไปที่ Hotspot Folder Hotspot นะครับ แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์ Image นะครับโฟลเดอร์ลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีไฟล์ที่เกี่ยวกับ โลโก้ต่างๆ หรือข้อมูลต่างๆนะครับ เราก็เพียงสมมุติว่าเรามีภาพไว้แล้วนะครับ ภาพของเราเช่นภาพที่ชื่อว่า logout นะครับ เราก็แค่ลากนะครับ ลากไฟล์ที่ชื่อว่า logout นะครับ มาใส่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีไฟล์ชื่อ logout อยู่แล้วยังนะครับของเดิม เพื่อว่าจะได้ไม่มีปัญหากับระบบนะครับ เราจะเห็นว่า hotspot แล้วก็ ตัว image นะครับ image นะครับ จะไม่มี คำว่า logout นะเราก็มาใส่ดูนะ เราก็ลากมาเลยคลิกนะครับ ลากมาใส่ Winbox แล้วมาที่ตรงส่วนของ hotspot image แล้วก็วางเลยนะครับ สักครู่มันก็จะ copy นะครับ ก็จะมีไฟล์เพิ่มขึ้น ถ้าเรามีไฟล์ที่ชื่อว่า logout dot png อยู่เดิมแล้วนะครับ เราแค่ลาก ไฟล์มาวางมันก็จะ เขียนไฟล์ใหม่ทับไฟล์เก่านะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เพียงเล็กๆน้อยๆที่จะ มาแนะนำสำหรับ ทุกท่านนะครับที่ต้องการเปลี่ยนโลโก้ หน้า Login นะครับ ซึ่งเราอาจจะนำ โลโก้มาจาก ผู้ที่ได้แบ่งแบ่งปันนะครับ ท่านอื่นเนี่ยเราก็สามารถทำได้เช่นกัน แล้วก็ขอจบวิดีโอการเปลี่ยน ภาพนะครับโลโก้ในหน้า Login นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ